ไอจีสีชมพู โบว์ เมลดาโพสต์แคปชั่นอ้อนชุดใหญ่ทำอาเล็ก ธีรเดชหน้าแดงไม่หยุด แฟนๆ ก็ได้แต่ตั้งตารอคอยการเลื่อนสถานะจากคนคุยกันเป็นแฟนกันกับคู่ของอาเล็ก ธีรเดชและโบว์ เมลดาที่นับวันก็ดูจะมีแต่ความหวานมอบให้กันอยู่ตลอดเวลา ซึ่งทางด้านของหนุ่มอเล็กเองก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าไม่อยากรีบร้อนกับเรื่องความสัมพันธ์ อยากให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไป และยืนยันว่าจริงจังกับความรักครั้งนี้ ล่าสุดก็ออกมาเสิร์ฟความหวานให้แฟนๆ ได้ฟินกันอย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะ ที่ทางด้านของสาวโบว์ เมลดานั้นได้โพสต์รูปของตัวเองพร้อมแคปชั่นว่า ยิ้มให้หนูเยอะๆนะ ซึ่งงานนี้ก็ได้คำชมจากแฟนๆ เพื่อนๆ ในวงการไปไม่น้อยเลยล่ะค่ะ โดยทางด้านของหวานใจอย่างอาเล็ก ธีรเดชก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กับเจ้าตัวด้วย ซึ่งก็ไม่ได้เป็นข้อความอะไรมากมาย เป็นอีโมจิ ยิ้มแก้มแดงหลายสิบตัวเลยทีเดียว จนทางด้านของออมพิยดาก็ต้องเข้ามาแซวว่ารูปนี้ใครเป็นคนถ่ายให้เจ้าตัว งานนี้ก็ได้มีแฟนคลับจำนวนไม่น้อยเข้ามาขอให้อ้อมจัดละครให้ทั้งคู่นี้สักเรื่องหนึ่ง และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ